ทำไมปี สองพันยี่สิบห้า รถยุโรปถึงยังครองใจคนทั้งโลก เพราะไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย รถยุโรปยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ไร้คู่แข่ง เริ่มจากสมรรถนะ เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าที่ถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ให้แรงบิดจัดจ้าน อัตราเร่งที่เร้าใจ ทุกครั้งที่กดคันเร่ง ผู้ขับขี่จะสัมผัสได้ถึงความมั่นใจ และพลังที่ถูกส่งตรงจากวิศวกรรมชั้นนำของโลก ดีไซน์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง รถยุโรปปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสะท้อนความหรูหราในทุกมุมมอง ทั้งเส้นสายเฉียบคม และห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุระดับพรีเมียม ให้ทุกการนั่งอยู่ในรถเป็นประสบการณ์เหนือระดับ ในด้านเทคโนโลยี รถยุโรปไม่เคยหยุดนิ่ง ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติถูกพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น พร้อมจอ Infotainment รุ่นใหม่ ที่ลื่นไหลและชันฉลาด การเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อระหว่างรถกับอุปกรณ์ส่วนตัว กลายเป็นมาตรฐานที่ผู้ใช้ทั่วโลกหลงรัก เมื่อพูดถึงความปลอดภัย รถยุโรปยังคงยืนหนึ่งด้วยมาตรฐานสูงสุดที่ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง ระบบเบรก ระบบควบคุมการทรงตัว หรือระบบเตือนภัยอัจฉริยะ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร และสิ่งที่สะท้อนถึงยุคสมัยปี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างแท้จริง ก็คือการเดินหน้าสู่ความยั่งยืน รถยุโรปจำนวนมาก เปลี่ยนผ่านสู่พลังงานไฟฟ้าและระบบไฮบริด ที่ทั้งแรงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์ทั้งความต้องการของผู้ใช้ และอนาคตของโลกใบนี้ ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าในปี สองพันยี่สิบห้า รถยุโรปไม่ได้เพียงยานพาหนะสำหรับการเดินทางอีกต่อไป แต่คือสัญลักษณ์ของความภูมิใจ รสนิยม และคุณภาพชีวิตที่ยังคงครองใจผู้คนทั่วโลกได้อย่างมั่นคง
HMSTHAILAND เราคือผู้ให้บริการครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นกล่อง HMS CarPlay Unlock เปลี่ยนจอเดิมๆ ให้กลายเป็นระบบ Full Android ใช้งานได้ทุกแอปบนจอรถยนต์ จอ Android ตรงรุ่น อัปเกรดจอเดิมให้รองรับ YouTube Google Maps Spotify และอีกมากมาย ใช้ได้กับทั้ง Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Porsche กล้องติดรถยนต์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง NIO และ Thinkware ทั้งกล้องหน้า หลัง และกล้องกระจกมองหลัง กล้องรอบคัน กล้องถอยหลัง เพิ่มความปลอดภัยด้วยภาพคมชัด พร้อมจอแสดงผล จอเพดานตรงรุ่นสำหรับ Alphard Vellfire Staria Denza ดี ไนน์ รองรับ Android Wi-Fi และระบบทัชสกรีน กล้องติดหมวกกันน็อก รุ่นยอดนิยม Mio Miwu เอ็ม พี สามสิบ จี พี เอส เหมาะสำหรับสายบิ๊กไบค์และไรเดอร์มืออาชีพ และยังมีสินค้าและบริการอื่น ๆ อีกมากมายจาก HMSTHAILAND